ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม YouTube ช่องที่ร้อยทรัพย์นำโชค วันนี้แอดมินร้อยทรัพย์นำโชค มาที่หลังอบตตำบลยาง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ทราบข่าวว่ารถแมคโครขุดดินเจอต้นตะเคียนอยู่ใต้ดิน เมื่อเช้านี้เลยยกเลยอัญเชิญมาไว้ตรงศาลปู่ตา ข้างอบตยาง ไปเราไปดูกันตรงที่ พบต้นตะเคียน นี่ไงที่ครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม สถานที่เจอต้นตะเคียน เมื่อเช้ารถแมคโครมาขุดเจอ คนหาปลาเขาก็เห็นรถแมคโครเขาขุดเจอ นี่ครับ นี่รถแมคโครกำลังขุดดินอยู่ แล้วตกแมคโครขุดดินขุดไปก็เจอต้นตะเคียน ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาอัญเชิญไปไว้ ตรงศาลปู่ตา หลังอบตตำบลยาง นี่ครับบริเวณสถานที่รถแมคโครขุด เจอต้นตะเคียน นี่ครับ มันจะมีลำห้วย รถแมคโคร ให้ เอฟ ซี ดูรถแมคโคร ให้ท่านผู้ชมดูรถแมคโครเห็นเคยเห็นไหมเนี่ย <laughs> รถแมคโครขุดดิน แล้วเจอต้นตะเคียน นี่ต้นอันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ต้นตะเคียนนะเนี่ย อืม แต่ต้นตะเคียนเขาอัญเชิญไปไว้ที่ศาลปู่ตาข้างหลังอบตแล้ว ไปเราไปดูต้นตะเคียนกัน ว่าพอมีตัวเลข เพื่อเพื่อนำไปเสี่ยงทาย เสี่ยงโชควันที่สิบหกกุมภาพันธ์เนี้ย จะเจอไหม เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ส่องดู ไป ไปดูกัน
เกิดบ้านใหญ่
ตื้อตื้อ
ได้ขุดเจอต้นตะเคียนอยู่ที่ หนองระเบิกนะจ๊ะ โอ้ยเบอร์หนู ต้องเยอะแต่เลี้ยงตื้อซันเลี้ยงตื้อซัน เจอตรงนี้ตรงรถแมคโครขุดนี่ เจอต้นตะเคียน
ตะเคียนนี่เนาะ บ้าน เอ้ยเนาะ
โอ้จีวันเตรมัน
คนเจ้ามาซอยมาแสนไงนี่ก็นอเจ๊สับน้องกับเดิมโม่น้องไงนี่ไงเจี๊ยบไอ้น้องคนเจ้าโม่นี่น้องแม่
ให้ท่านขุนทำพิธีผูกต้นตะเคียนนะคะ เราทำพิธี รับขวัญต้นตะเคียนขึ้น
บ้านเจ้าเลิกคนเจ้าเลิกนะ
ใช่ต้นตะเคียนจริงหรือเปล่าต้องรอพิสูจน์ดู
ยายตะเคียนอยู่เด้อเนาะเด้อโม่เฮ้ยเจียนเด้อ เจียจ้าจ้า บ้านจ้าเจียนอทำเสาให้เนาะ คนเจ้าเกิดมาบ้านนี่เนาะ ยายเอ้ยยายตะเคียนเนาะ กัดไปเลย
ความเชื่อส่วนบุคคล
คนเจ้าไปเด้งเลย จ้า นี่ เออแม่ครู จ้า โอ้ยมือเละ
นี่นี่ไงครับ ศาลปู่ตา หลังอบตบ้านยางนี่ครับ ต้นตะเคียนที่ผู้เฒ่าผู้แก่อัญเชิญมาไว้ ทำศาลเชิญไว้ ให้ เอฟ ซี ส่องดูเห็นเลขตัวไหนนั่น ใครเห็นเลขตัวไหนบ้างเนาะเม้นมา ดูเลย ไหน
กล้อง
อืม
แทนกล้อง กล้องมันนี่
อืม
มีดอกรักมาฝากไว้กับต้นด้วยนะ
อืม ทาแป้งให้แม่ตะเคียนสวยๆแล้วเนี่ย นายอาจารย์แทนว่า
ตรงนั้นที่ที่เมื่อเช้าที่เขาเห็นเลขกันเนาะมันห้าเจ็ดเก้ากับห้าสามห้าสองที่เขาเห็นกันนะ
นะ อ๋อ ที่เขาเห็นกันเลขตรงนี้ห้าเจ็ดเก้ากับห้าสอง
ใช่ห้าสามห้าสอง
อืม
ค่ะ ที่เมื่อเช้าก็เขาทำพิธีกันอ่ะ
อืมเขาทำพิธีอัญเชิญมาที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เขา
ยกยี่สิบคนยังไม่ขึ้นเมื่อเช้าน่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เสา
ยกขึ้นรถอ่ะ
เออ
อือฮึ
ต้นก็ไม่ใหญ่นะแต่หนักเนาะ
ใช่ค่ะที่มาของของที่เขาจะขุดเจอน่ะเขาไปดูร่างทรงมาเนาะ
อ๋อ
อ่าร่างทรง ว่า ว่าเขาจะทำศาลตายายให้ใหม่
อ๋อ
ศาลตายายน้องระเบิดเนี่ย
ศาลตายายน้องระเบิด
ใช่ค่ะ ก็เลยดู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 หมอธรรมมาว่าพวกร่างทรงหรือหมอหมอธรรมนี่แหละบอกว่ามันจะมีนั่นแหละมันชื่อตาตาฉลองวิชัยกับ ยายตะเคียน สุวิชัยเนี่ยเนี่ยก็เลยพอแมคโครมาขุดตรงเนี้ยที่ที่
อืม
แอดมินแอดไปดูมาเมื่อกี้น่ะก็เลยเจอขุดเจอขึ้นมาแล้วตอนเช้าน่ะมีคนผู้ชายที่เขาไปหาปลาน่ะ
อ่า
เขาไปเจอเนี่ยต้นเนี่ยยืนอยู่อยู่ข้างข้างข้างทางเลยที่ไปจะไปหาปลา
เหรอ
ค่ะ ที่เขาเห็น ขับรถมาน่ะก็เห็นจริงๆแล้วเขาก็มาไหว้ขอตายายตรงเนี้ยแล้วจริงๆเขาก็เลยได้สองห้า
อ๋อได้สองห้า
บอกว่าเขาเขาจะไปหาปลาอย่ามาทำอะไรเขาเลยอะไร
อ๋อ
เมื่อเช้ามาก็เห็นแมคโครยกขึ้นมาจาก ประมาณแปดโมงกันเนาะยกขึ้นมาจากข้างล่าง
แปดแปดโมงกว่าๆแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ เห็นส่งวิดีโอไปให้อยู่
ใช่ส่งวิดีโอไปให้แอดมินดู
ครับแอดมินเมื่อเช้ามาไม่ได้รถ
มาไม่ได้
ยางแบน
รถถังแบนเห็นไหมมันมีต้องต้องมีเหตุที่มาไม่ได้ใช่ไหม
เลยมันเนอะ เออ เอาอะไรเตรียมตัวหมดแล้วจะขึ้นรถรถยางแบน
ค่ะ ค่ะ
เลยมาไม่ได้เลยมาตอนบ่าย เอา อ๋อ
มาเมื่อเช้าคนคนเฒ่าคนแก่ที่ที่มาอยู่ตรงนี้เยอะแยะมากเลยที่เขากำลังจะมาเซ่นไหว้เพื่อจะบอก ตาหนองระเบิดว่าเขาจะทำบุญเรียกขวัญข้าว
อ๋อ
ในหมู่บ้านนี่แหละ
อ๋อ
ได้ยินเสียงเพลง
เขาจะทำบุญเรียกขวัญ
ขวัญข้าวใน
ขวัญข้าวเดือนสามหรือ
เดือนสาม
เดือนบุญเดือนสามเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเนี่ยมันก็เลยเหมาะเจาะพอดีเลยว่าคือวันนี้ได้เจอ
ได้เจอได้เจอต้นจะ
ได้เจอท่านขึ้นมาจาก
อ่า
ใต้ดินน่ะตั้งลึกกี่เมตรอะหกเมตรสิบเมตร นั่นน่ะ
เออลึกลึกอยู่แล้วเนาะ
อยู่ใต้ดินเลย
เกือบสิบเมตรนะถ้าไม่ว่าสิบเมตรเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าต้นอะไรต้องรอรอรอหมอทำมาดูอีกทีหนึ่ง
อืม แต่
ก็เลย
แต่ยกขึ้นเป็นสิบคน ยกก็ไม่ขึ้น
เกือบยี่สิบคนอ่ะ
เกือบยี่สิบคน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขึ้นรถ
เขาต้องอัญเชิญมาผูกมา เชิญมาถึงมายกมาได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ยกขึ้นรถมา
ตรงก็เส้นอยู่ตรงนั้นมา
อืม ไหว้ขอมา มาที่ ศาล เจ้า
ศาลเจ้าพ่อหนองระเบิด
พ่อน้องระเบิกอืม เพื่อมาไว้
ให้มาอยู่กับตาก่อนศาลตายาย
อืม เอามาอยู่กับตากับยาย ที่นี่ก่อนเนาะ ชื่อตายายอะไรนะ
ไปดูชื่อตาฉลองวิชัย
นั่น
กับยายตะเคียน สุวิวินัย
อ๋อ นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ตาฉลองวิชัย ยายตะเคียนสุวินัย
ใช่
อ๋อ เป็น
เขาจะทำศาลปู่ตาให้ใหม่ก็เลยนี่แหละเขาไปดูว่าจะย้ายท่านไปอยู่ ข้างหน้าดีไหมตรงตรงหลักดำนะหน้าอบตแต่ท่านไม่ไปท่านอยู่ตรงนี้
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
นี่นี่ นี่คือศาลเจ้าพ่อน้องระเบิด
ใช่
เป็นเลขพศด้วยนะนี่นะ
ใช่เป็นพศที่ทำ
ถ้า เอฟซี เห็นก็ ไป นำไปเสี่ยงโชคได้นะเนี่ย สองห้าสี่หนึ่ง จะเป็น ตำลาวตำฮานอยก็ได้เนาะ
จ้าวันนี้ตามอะไรก็ตามไป
ตำ หรือตำรัฐบาลก็ได้
ให้เป็นแนวทาง
ให้เป็นให้เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บรรยากาศสุดยอดเลย
นี่ครับ เอฟ ซี เห็นตัวเลข ไหม
ให้มากี่รอบกี่รอบก็ปวดหัวเหมือนเดิม
นะ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลย
มินร้อยทรัพย์นำโชคขอขอบคุณอาจารย์แทนที่มาให้ข้อมูลต้นตะเคียนเนาะ
อ่า
ขอขอบคุณมาก สุดท้ายนี้แอดมินร้อยทรัพย์นำโชค ขอให้ทุกท่านที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ให้กับร้อยทรัพย์นำโชค จงโชคดี
มีชัย
มีเงินมีทองใช้ตลอดไปตลอดปีสาธุ
มีทองไหลมาเทมา สาธ
สาธุ
ุ
สวัสดีครับ
วุ้นเสียดาย
หากท่านใดสนใจดนตรีสมโภชในงานพิธีต่างๆดนตรีนักร้องเครื่องเสียงครบ เต็มรูปแบบ สนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกศูนย์ สี่หนึ่งหกหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าสองหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งสาม ได้ทุกเวลา สอบถามได้ราคากันเองแบบมิตรภาพ